สวัสดีค่ะ วันนี้มาโม Channel นะคะไว้ในเกม Murder Mystery ทู นะทุกคน พี่โมเซ่ก็มาเล่นด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้พี่โมเซ่อาจจะกลับสภาพไปเป็นหมาเหมือนเดิมแล้วทุกคน ไม่ได้เป็นแฮมสเตอร์แล้ว
โม่
แต่ว่าเรายังเป็นกระรอกอยู่นะทุกคน
เมื่อเมื่อกี้กระโดดสูง
แต่เมื่อกี้เราสุ่มได้ innocent นะทุกคน โอ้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 คนนี้แปลกๆ คนนี้แปลกๆ คนนี้แปลกๆ โอ้ย เอ้าทำไม sheriff ยิง innocent เราก็ตุยดิ
เอฟซีฆาตกร
อ่ะงั้นเราได้ ฮะทำไม
เบเบคอนหน้าดำฆาตกร
อ่ะอ่ะเหรอ อยู่ไหนอ่ะ คงต้องเดินไปฝั่งนี้
ฆ่ามันมันอยู่ในห้องเนี่ย มันเป็นฆาตกร
เบคอน อ๋อ เห็นละ
โอ๊ย โดนฆ่า ฆ่ามันเลยพี่เอฟซีฆ่ามันให้ตายไปสู้ๆ
อ๋อ โอเค เราฆ่า murder สำเร็จนะ เพราะเราเป็น sheriff ตอนแรกเราเป็น innocent แต่ innocent น่ะ เอ่อ ต้องไปเก็บปืน sheriff นะ ถ้า sheriff ตุย ก็คือจริงๆ ถ้าเป็น sheriff เราต้องฆ่า murder อยู่แล้วเนาะ
Let's go
แล้วก็อย่าไปเผลอยิง innocent นะ ไม่งั้นเราจะตุยด้วย แล้ว innocent ก็จะตุยด้วย ดังนั้นปืนเราก็เลยจะ drop แล้วก็ให้โอกาสกับ innocent ในการที่จะ เก็บแล้วก็ไปฆ่า murder เป็นเหมือนสืบทอดคนต่อไปทุกคน แต่ innocent นะถ้าเวลาหมด innocent ก็จะชนะนะทุกคน แต่ถ้าถามว่า sheriff ยิง murder แล้ว innocent ชนะไหม innocent ก็ชนะทุกคน แต่ว่า เอ่อ เอ่อ ของ sheriff น่าจะดีกว่าเวลาได้ฆ่า murder นะ เพราะมันบอกว่า sheriff win ก็น่าจะ ดีสำหรับ sheriff มากกว่า แต่ถ้า murder ฆ่าทุกคนได้
อะไรซีเจ
murder ก็จะ win นะทุกคน
ซีเซนซีฟอร์มหรือไอซ์แลนด์ ไม่เข้าใจ
เกมนี้สามารถมีอาวุธดีๆได้ด้วยนะทุกคน ก็คือสุ่มปืนหรือมีดดีๆมาใช้ได้ด้วยนะ
ปีนได้โชคดีหน่อยเกมเนี่ย ขอบคุณมากเจ้า
เมื่อกี้เป็น innocent ใช่ไหม พี่โมเซ่
Innocent ใช่
อ้าวโอเค
ไม่ใช่ต้องอยู่ด้วยกัน เราเป็นสัตว์กับสัตว์ สัตว์กับสัตว์อยู่ด้วยกัน
โอเคเราไว้ใจกันได้ โอ้ ไม่ไว้ใจเบคอน คนเดิม กลัวเป็นติดกันสองรอบทุกคน เอ๊ะเอ๊ะได้ยินเสียงคนฆ่าข้างบนอะเอ๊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 ะ
เค
เหมือน sheriff อยู่ข้างล่างปะ เหมือนเขาจะรู้เรื่องว่าใครเป็น murder อ้าว
เชอริฟตาย ด้านบน
ด้านบนเหรอ
อือฮึ
แย่ละ แล้วพี่ปีนบันไดก็ยากด้วย
ได้โปรดอย่าแข็ง
พี่คงต้องจำหรืออะไรยากแน่โอ้ไม่ มันอยู่ข้างล่าง มันคือผู้หญิงผิวดำเจ๊ แบบไม่ใช่ผิวดำสิ
จริงเหรอ
ตัวดำทั้งตัว ที่เป็นอันนั้นอะ พี่ได้ปืนมา ขึ้นไปไหนแล้วอะ
พี่ซี่ตายเดี๋ยวเอาปืนแอ้งเอง
ได้ ความหวังต่อไปคือพี่โมเซ่นะ เราอาจจะปีนบันไดยากนิดนึงทุกคน
เล่นเกมเชอริฟชนะแน่ๆ
พี่โมเซ่อ่า เสี่ยงตายให้ก่อนได้ไหม แบบเดินขึ้นไปตรวจสอบดูบันได
ห้องโรงหนัง
โอ้โอ้ ต้องดักอยู่ข้างบนแน่ๆเลยอ่ะพี่กลัว ตรงบันไดเนี้ยเขาต้องดักอยู่ตรงบันไดนี้แน่เลย
ใช่ดักอยู่ดักอยู่ดักอยู่
รอ
อยู่แล้วจะเอา
รอ
อยู่แล้วจะเอา
อ่าเสียงให้พี่หน่อยสิ
เสียงไม่ได้ผู้หญิงผู้หญิงเดินออกมาแล้ว
จริงเหรอ เดินออกมาแล้วเหรอ
ฮึ
อู้กลับมาแล้วกลับมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ้าวอย่างนี้มันก็จะเหลือแค่นาทีเดียวสิพี่โมเซ่ เราจะทำอย่างไรดี
ถ้าอย่างนี้มันก็ ไม่มีใครชนะ
เออแย่ละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โมเซ่ตรวจสอบบันไดให้หน่อยสิ
อยู่นั่น
โอ้ยิงไม่โดน พี่โมเซ่ไปเก็บปืนเลย เก็บปืนเลย เดี๋ยวดูพี่โมเซ่กัน พลาดทุกคน ตัวเล็กน่าจะหลบง่ายนะพี่วะ
จนกว่าผู้หญิงคนนั้นจะลง
อันนี้เป็นคนดี เขาเป็น innocent น่ะหรือว่าจะรอให้เวลาหมดดีพี่โมเซ่ เพราะว่าถ้าเราขึ้นไปเสี่ยงแล้วยิงไม่โดน แล้วพี่โมเซ่ขึ้นไปเสี่ยงไหมผู้หญิงเขาจะได้หยิบปืนเผื่อเขาเก่ง เอาปะ เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงหน่อยเสี่ยงหน่อยพี่โมเซ่เหลือสามสิบวิเอง
ไม่มีขึ้น
ขึ้นไปเสี่ยงเลย
มาดิเอามาไม่มีไหน
ไม่ มันไม่ยอมออกมาหรอกถ้าอย่างเงี้ย
มาเร็ว ผู้หญิงจะไปเสียบให้
เดินขึ้นไปเลย ถ้าผู้หญิงเขาเดินขึ้นไปแล้ว มันก็ไม่น่าจะฆ่า อ้าว ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กว้ายเดินขึ้นไปเดินขึ้นไป อ้าวเหลือสิบวิเองนะพี่โมเซ่เร็วๆมันลงมาทางลิฟต์พี่โมเซ่ เย้ อ๋อ ตัวเล็กเราได้เปรียบ
เปรียบอะโกงอะ
เย่ ถ้าถามว่าทำไมเราถึงทำอ่าสูตร squirrel อะชุดกระรอกเป็นแบบนี้ได้อะ
ฮะ
เพราะว่าเราใส่ stink bug ทั้งตัวแล้วก็สวมอ่าสวมชุดกระรอกเข้าไปทุกคน เรามาดูห้องลับกันตรงนี้เป็นห้องลับทุกคน อุ้ยเข้ายาก
เข้าไม่ได้
เข้ายากพี่โมเซ่
เข้าไม่ได้เงียบสิ
อ๋อมีคนจะเบียดเข้าด้วยอะทำไงดีอะ
อืม
แล้วทำไมเขาจะเข้าเวลานี้เนี่ยพี่โมเซ่เข้าได้ไหมเอียงๆหน่อย
กูมาลาลากู
<laughs> ตัวอ้วนเกินพี่โมเซ่ขยับดีไม่ใช่มาเข้า แล้วก็โอ้หมาอ้วน
พักหน่อยพักหน่อย
ผลักหมาเข้าไม่ได้หรอกหมาอ้วน
หมาไม่ได้อ้วน
แต่มันกลมอะ <laughs> หน้ามันบานๆน่ะ
แต่หมาตัวเล็กและหมาอ้วน หมาเอาไขมันไปที่หน้าหมดเลย
<laughs> ไขมันหมาอยู่ที่หน้าเหรอเนี่ย โอเค อันนี้พี่เป็น innocent นะโมเซ่
อืมมันมาเซ็ตเหมือนกันดูได้เลยถ้าอยาก
โอเคดังนั้นพี่ขอไปอยู่ในท่อระบายน้ำนะพี่ไม่ไว้ใจหลายๆคน พี่รู้สึกว่าท่อระบายน้ำเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดตอนนี้
ไม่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 ได้ปลอดภัย
พี่ว่าปลอดภัยที่สุด
เบคอนตามอ่ะแปลกๆแค่สัส
สงสัยคนที่เดินตามไว้ก่อน
เบคอนซัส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 
แต่อีเวนต์มันมีอีเวนต์เก็บไข่ทุกคนเพื่อจะไปแลกของที่อยู่ในอีเวนต์ได้ แล้วเราก็ขึ้นบันไดยากทุกคนแป๊บหนึ่ง ขึ้นได้สิ อืม ขึ้นได้ มันจะมีอ่าไข่ rare spawn ไม่รู้ว่าตอนนี้มัน
โอ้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 
หยุดการ spawn ไข่ rare ไปหรือยังอีเวนต์เนี่ย แต่ว่ามันยังมีไข่ปกติให้เก็บอยู่นะทุกคน แต่เราไม่ค่อยได้เจอไข่ rare เลยอะ เก็บไปได้แค่สามอันเอง
ผู้หญิงผิวดำน่ากลัว มีแต่คนเดินตามอ่ะหมาตัวเล็กนะเอาได้ไง ผู้หญิงเดินตาม
ขึ้นอย่างยากเลย โอ้
โอ้ผู้หญิงผิวดำเป็นผู้หญิงผิวดำไม่ไม่ใช่ผู้หญิงผิวดำไม่ใช่ผู้หญิงผิวดำเบคอนเบคอนสี่เหลี่ยม
โอ้ เบคอน
เบคอน ผู้หญิงผิวดำสู้ๆวิ่งได้โปรดพี่ผู้หญิงผิวดำ เย้
เย้ victory ผู้หญิงคนนี้ก็เก่งเหมือนกันเนี่ย victory เย้เย้เย้ เอาอีกตาสองตาแล้วกันทุกคนเกมมันเร็วนิดนึง
I'm unlucky one blow my hitbox ไม่เข้าใจ
โอเค พี่จะลองเข้าห้องนี้แล้วกันอุ้ยเวลาโดดมันมีหัวเขียวๆ string bug โผล่เลยทุกคน
อืม
โอเค เอ้ยแต่หางกระรอกมันแปลกๆอะทุกคนเห็นไหม ขามันจมพื้นด้วยนิ้วมันก็จมพื้นโอ้ยพี่เข้าได้
พี่ซี่เกมได้จากไหนอ่ะ เกมได้จากไหนอ่ะ
พี่ไม่รู้อะเพราะพี่ไม่ค่อยได้เจม
พี่ซี่ไม่เคยเกมพี่ซี่ยังไม่เคยได้เกมเลยเหรอ
ขอดูก่อน ไม่ได้ ไม่รู้เหมือนกันอะยาก แต่พี่เข้ามาเล่นเกมนี้สนุกสนุกสนุกเฉยๆ เพราะพี่ไม่ค่อยได้เล่นเกมนี้เท่าไหร่ น่าจะเป็น Easter egg นะทุกคนเมื่อกี้ น่าจะเป็นผู้สร้างเกมหรือผู้พัฒนาเกมไหม โอ
พี่ซี่ murder ใช่ไหม
้ โอ้ ใช
ไม่เป็นไร
่
ได้โปรดอย่าฆ่า
เออก็ได้
จะ one v one กัน
อืมก็ได้
ถ้าถ้าได้ปืนอยากแคมนะแล้วก็เราจะ one v one กัน
อืมก็คือกฎของเราก็คือถ้าคนใดคนหนึ่งเป็น murder แล้วคนใดคนหนึ่งเป็น innocent ทุกคน เราจะไม่ฆ่า innocent คนนั้นทุกคน แล้วก็เราให้
ใช่จนกว่าเราต้องฆ่า murder ก่อน
อ่าเราให้ sheriff เขาตุยก่อน เราให้อ่า
ปืนแล้วนี่ได้ปืนแล้วนี่ ไปเก็บปืน
เราให้ sheriff ตุยแล้วพี่โมเซ่ค่อยไปเก็บปืนแล้วเราค่อยสู้กัน
แล้วให้พี่เอฟซีฆ่าทุกคนให้พี่เอฟซีฆ่าทุกคน ให้พี่เอฟซีฆ่าทุกคน
พี่ยังฆ่าไม่หมดทุกคนเลยดิ
ด้านนอกก็มีเยอะมีเยอะ
โอ้โห
สามคนเลย
โห
มี sheriff กับพี่เอฟซีทุกอย่าง พังหมด
เอ้าเขาปิดประตู โอ้ no งี้พี่ก็เข้ายากสิ
ทำงานอย่าขั้น ทำไมเจซี่น่ากลัว
ไม่มีใครเป็น sheriff เลยอะ
อืม
เดี๋ยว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 
ลองดูลองดู ใต้ท่อระบายน้ำอยู่ดูให้เป็นไงปิดไฟก่อน ใต้ท่อระบายน้ำเดี๋ยวดูก่อน
ทำไมรู้สึกว่ามีคนเดินแถวๆนี้ มันต้องมีคนสองคนพี่ว่า
หืม
เอ๊ะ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 เดี๋ยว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 
อะไรอะแฮกเกอร์
แฮกหรือเปล่าเนี่ย
พี่ซี่กดตีรัวๆเลย แฮกอะ
แปลกๆ ทำไมมันบินได้หรือเขาบั๊กหรือเปล่า
ไม่ได้ bug bug อะไรขนาดนั้นนะ bug อยู่ดิเมื่อกี้ก็เห็น
อ้าว
ขี้โกง โจ้
ฮะพี่ฆ่าไปแล้วยังไม่ตายเหรอ
หายเป๊ปซี่ตรงนี้ตรงนี้มี
โอ้พี่หลุด map
จริงดิ แฮกเกอร์
อ้าวพี่หลุด map วะ ไม่นะ เราจะกลายร่างทุกคน เราก็จะกลายเป็น bug งั้นเราขอ reset นะได้ไหม เพราะว่ายังไงเราก็กลับไปที่เดิมไม่ได้อยู่ดีอ่ะ มันดันเราจนตก map เลยอะไรของมันเนี่ย
แฮกเกอร์ใครพี่เอฟซี่ report มันนะ ต้อง report
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่โมเซ่ค่อย report ก็ได้ หรือว่าเขาอาจจะแค่ bug เฉยๆก็ได้ ใจเย็นไว้
ไม่ เป็นไปไม่ได้
แต่พี่ไม่เห็นเขาอยู่ใน map อะคนนี้ปะ
ใช่
เขา bug หรือเปล่า
จำชื่อเขาไว้นะ ใช่ คนนี้ จำไว้เดี๋ยวถ้าเขาหายไปอีกแล้วก็
อืม
รู้เลยเทเล report นะนี้ พี่ซี่ต้อง report
พี่โมเซ่เป็นคน report ได้ไหม เพราะพี่กลัวพี่พี่อาจจะแบบเล่นอยู่แล้ว report ไม่ได้ เผื่อพี่โมเซ่ตุยก่อน พี่ก็ฝากพี่โมเซ่ report นะ ถ้าเขาถ้าเขาเป็นจริงๆ แต่ว่าถ้าเขาไม่ได้เป็นคิดว่าก็คิดเงี้ยบอกไปก่อนพี่โมเซ่ว่าเขา bug โอเค
อืม
เออ พยายามเข้ารูให้ได้เลย <laughs> เข้ายากอะ
นี่ซี่
ตัวน้องอ้วนกว่าปกติ innocent พี่โมเซ่ก็ innocent นี่ใช่ไหม
เราไป innocent ด้วยกัน โอ้แฮกเกอร์หรือว่าคน
เราต้องมาอยู่ด้วยกัน
bug ก็ไม่รู้ แต่คน bug อะไรไม่ไม่ขนาดนะ ตีไปแล้วนะ ก็ยังรอดอยู่ ไม่น่าขนาดนะคน bug แบบ
อืมเขายังไม่ตายเลยอะ
สตองเกตมาก
คือพยายามแบบทำให้พี่หลุด map เฉยเลยพี่งง
นี่สิเดี๋ยวต้องทำนี้ เดี๋ยวทำได้ไงอะ
หืม
What
อะไรยะ
เพื่อนทำบั๊กนั่งแล้วเดิน แฮกเหรอ อะพี่ซี่
หืม
เบผมเบคอนอะ ของนะมันใส่ตาเบื่อเบื่อหน่อย
ฮะ ตัวไหนอะพี่พี่ถูกล็อกข้างในห้อง
อืมตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวนี้เป็น
เออ พี่ถูกล็อกในห้อง โอ้ no โอ้ no โอ้ no มันมาชนอยู่กับประตูของพี่ปะเนี่ย อ่า
อ้าว
ไป พี่ปีนไม่ได้ ไม่เป็นไรงั้นตายแล้วกันทุกคนเดี๋ยวเราดูกัน
ไม่อย่างนั้นก็ตาย
อือฮะ อ่ะ
อืม
ดูฆาตกรแล้วกันทุกคน ตอนนี้นะคะ เขากำลังจับ โอ้เออ ฮะ ทำไมหัวเขาจมกับพื้นเลยอะ อืม ฆาตกรจะไม่ได้หลุดหลบก็ได้ แต่งั้นเอาอีกตาหนึ่งแล้วกัน เราตุยเร็วเกินทุกคน เราต้องอยู่ให้ได้อย่างน้อยสองนาทีทุกคน
เดี๋ยวคนไหนนะที่เป็นอ๋อเดี๋ยวกูซึนเก่งมากเลยเนี่ยเมื่อกี้เขาคนกระโดดหลบนะ อ๋อ
ไม่เป็นไร พอจะเผลอก็ได้พี่โมเซ่ คนเรามีผิดพลาดกันได้
ก็จริง
เอ้ย พี่ว่าพี่จะโหวตแมปก่อน
เอามิวเบสมิวเบสมิวเบส
ก็ได้ มิวเบต มิวเบต อ่า มิวเบต เข้าไป เข้าไป เข้าไปลูก อ้วนก็ต้องเข้า เออ เข้าไม่ได้ อ่า มีเพื่อนจะแย่งเข้าไม่เป็นไร เพื่อนเข้าไปก่อนหน่อยไป สำหรับตัวละครเราบอกไม่น่าเข้ายากนะรูห้องนั้นอะ แต่สำหรับตัวเล็กๆอย่างเรานี่มันจะเข้ายากเพราะเราอ้วนเกินไป
โอ้เมซี่ murder กับ sheriff
อ่า พี่โมเซ่เป็น murder เหรอ
อ๋อ เนี่ย
เออ งั้นพี่โมเซ่ ฆ่าคนอื่นให้
you will receive your weapon in
ให้ เหลือแค่เราสองคนก่อนไหม หรือว่าไงดี งั้น งั้นพี่พยายามจะฆ่าพี่โมเซ่เลยแล้วกัน โอเคไหม เพื่อความแฟร์
อืม แล้วไอ้ก็จะพยายามฆ่าพี่นะพี่
หยิบมีดขึ้นมาก่อนพี่โมเซ่
ยังอ่ะ แล้วให้คนรวบรวมกันเยอะๆแล้วก็ฆ่าคน จิบจิบ ในสักแป๊บนึงเราก็จะฆ่าคน
อืม
คนเยอะมาก
คนเขาชอบมาอยู่ตรงนี้กันนะพี่โมเซ่ ดังนั้นเราเอากันเลยไหม เอาปะ
เดินไปเก็บอันนี้ก่อน
โอเค อ้าว อ้าว โดน หลบแล้วนะ
ก็แคมป์ปืนก่อน
แต่เกมก็มีประมาณนี้ทุกคนนะ เงื่อนไขเกมมันก็ง่ายๆนะ เดี๋ยวเราพาไปดูอีเวนต์ อีเวนต์กัน กิจกรรมของเกม แต่แล้วก็พยายามเก็บไข่มาเยอะนะ ใกล้ สี่ร้อยแปดสิบ แล้ว นี่ไม่แค่ สี่ร้อยสี่สิบหก ทุกคน และเอ๊ก็ได้แค่สามอันนี้เองอะ จริงๆอยากได้อันที่สี่จะได้อันนี้ด้วย อืม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ก็จะได้อันนี้ทุกคน อ่ะ เอ๊ะ ฮันสองศูนย์สองสี่ ก็มีประมาณนี้ทุกคน เกมนี้อย่างอื่นที่มันสวยๆ หรือ Boombox อะไรเงี้ยต้องจ่าย Robux นะทุกคน เกมก็ประมาณนี้นะ อ่า Murder Mystery ทู นะทุกคน ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม Mamo Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พี่โมเซ่น่ารักมากเลยเวลาเป็น Murder เนี่ยฮะ